พบกับผมเต่านินจาครับเรามาไลฟ์สดกันทางTikTok เต่านินจานะครับ เนื่องจากว่า เมื่อวานนะครับผมได้เดินทางไปทำภารกิจ ที่จังหวัดตาก2เรื่องนะครับ เรื่องแรกเลยนะฮะ คือเรื่องของพ่อแม่พี่น้อง ที่ถูกทางเจ้าหน้าที่ จับกุม 11 รายที่ตลาดดอยมูเซอร์ เมื่อหลายปีที่ผ่านมา และก็ยังไม่ได้รับความเป็นธรรม เมื่อวันที่ 11 ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราได้เดินทางไป ร่วมประชุมซึ่งมีท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัด ตากนะฮะท่านให้ความสนใจดูแลแก้ไขปัญหา ดังนั้นหลังจากนั้นก็มีการนัดกันว่าเราจะลงพื้นที่ ก็พอดีเมื่อวานนะวันที่ 22 23 นะฮะ ได้มีการนัดกันลงพื้นที่ที่ดอยมูเซอร์ ตลาดดอยมูเซอร์เมื่อวานฝนตกทั้งวันเลยนะฮะ ออกจากบ้านไปก็9 โมงกว่าแล้วนะครับ ไปถึงก็เที่ยงเสร็จๆนิดๆนะ ฝนก็ตกทั้งวันเลยเราก็ไปรอ กันแล้วก็คุยกับชาวบ้านอะไรต่อมีอะไรนี่นะหลายชั่วโมงอยู่ นะตั้งแต่เที่ยงกว่าๆหน่อยนะจนไปถึง4 โมงเย็น ทางท่านรองผู้ว่าก็ได้เดินทาง มาร่วมนะฮะในการตรวจสอบในการดูแลแก้ไขปัญหา ซึ่งก็มีข้อสรุปผมวางข้อสรุปไว้ให้ 2-3 เรื่องนะครับ เมื่อได้ข้อสรุปเสร็จปุ๊บก็นัดกันว่าจะประชุมกันอีกนะก็ประมาณน่าจะเป็น ปลายเดือนนี้หรือไม่ก็ ต้นเดือนหน้า ว่าทั้ง 11 รายนั้นจะดูแลแก้ไขที่จะเข้าไปร่วมได้อย่างไร นะครับ เพราะที่เราทำเราทำเพื่อประชาชนเพื่อประเทศชาติ เพื่อความรักความสามัคคีไม่ได้ไปรังแกใคร นะครับแต่ว่าให้มันเกิดความเป็นธรรม จากการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่รัฐคืองานนี้เนี่ย ผมไม่ต้องการที่จะเอาผิดใคร แต่ต้องการที่จะร่วมกันแก้ปัญหา แต่ถ้าจะให้เอาผิดก็เอาผิดได้เลยนะครับนะฮะ มีปัญหาแน่นอน ขอบคุณนะฮะหลายๆท่านได้เข้ามา ติดตามผมในนี้ผม เยอะมากผมอาจจะอ่านชื่อไม่ทันนะครับ นี่ก็คุณอะไรเนี่ยคุณแจ๊ดนะฮะ ขอบคุณที่ส่งของขวัญมาให้นะครับ ขอบคุณที่เข้ามาร่วมนะครับ หลังจากที่เราได้คุยกันเสร็จเมื่อวานนะเมื่อคืนผมก็เลย เดินทางไปนอนที่ตัวอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก นะหนึ่งคืนเมื่อคืนนี้ ตื่นเช้ามาก็ไปรับเรื่องนะฮะจากพ่อแม่พี่น้องเกี่ยวกับเรื่องของ สิทธิเรื่องของบัตร ที่กำลังยื่นทำกันอยู่ทุกวันเนี่ยนะครับ มีปัญหาเยอะแยะมากมาย แต่ผมยังไม่บอกนะครับว่า มันเป็นยังไง นะครับเดี๋ยวเรื่องมันจะไม่สนุก นะครับ ก็รับรองได้เลยครับว่าถ้าตรงนี้ผมเปิดขึ้นมาเนี่ยสนุกแน่ นะฮะ รับรองได้เลยนะครับ ขอบคุณนะฮะคุณ อะไรผม ไม่มีชื่อผมต้องกราบขอบพระคุณมากๆเอาเป็นว่ากราบขอบพระคุณทุกๆท่านแล้วกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะผมรับเรื่องราวมาเรียบร้อยแล้วก็จะทำหนังสือและทำบันทึกถึงผู้ว่าราชการจังหวัดตากและรองผู้ว่า ราชการจังหวัดตากนะเพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องนี้ รับรองว่างานนี้ ก็อาจจะดังกว่าอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ นะครับนั่นก็คือทีมงานที่เราวางแผนไว้ ในการล่อซื้อและจับผู้ใหญ่บ้าน เสียอย่างเดียวนะไม่ถึงตัว ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่แต่ว่าถ้าเรา <coughs> ขยายความกันจริงๆมันถึงหมดแล้วครับ ไอ้ตัวการใหญ่ๆนั่นแหละเป็นตัวสั่งการนะ เพราะงั้นก็ให้ระมัดระวังไว้ก็แล้วกัน อำเภอเวียงแหงอำเภอแม่สาย นะก็บอกไปยังกำนันผู้ใหญ่บ้านของเราที่อำเภอเวียงแหง ที่เข้าใจในบริบทของกระผมเต่านินจา ก็อย่าเข้าไปใกล้นักนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะโดนอีกรอบหนึ่งอย่างที่ ครั้งที่แล้วที่เคยโดนไปแล้วแต่ว่า กำนันผู้ใหญ่บ้านเราไม่เกี่ยวนะครับเราได้กันไว้ เพราะเขาไม่ได้เข้าไปเกี่ยวข้องด้วยนะครับ เสร็จแล้ววันนี้ได้เดินทางกลับมานะถึงบ้านเมื่อเวลาประมาณ 15-16 นาฬิกา <coughs> เศษ ผมก็มีอาการรู้สึกปวดหัวนิดหน่อยเมื่อวานโดนฝนนะครับ และเสียงผมก็ใจแห้งๆแตกๆเนี่ยนะแล้วก็รู้สึกเจ็บคอ นะฮะ อาจจะเป็นหวัดเป็นอะไรหรือเปล่าผมก็ยังไม่ทราบ ถ้าพรุ่งนี้ไม่เบาบางก็คงจะต้องไป หาหมอนะฮะ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้เราก็ มีแขกที่จะมาพบช่วงบ่าย ช่วงเช้านะครับ ส่วนช่วงบ่ายนะฮะเราก็จะเอารถไปเช็ค หนึ่งไปเช็คเกี่ยวกับเรื่องของที่มันวิ่งแล้วตกหลุมตก ทางไม่ดีแล้วมันดังกุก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 ตรงเนี้ยนะฮะ น่าจะมาจากไอ้ น็อตอะไรของลำโพงด้านหลังนะฮะมันดังไปเคาะๆดูแล้วมันนั่นอยู่ นะก็จะให้ช่างเขาทำให้ แล้วก็ไปเซ็ตเกี่ยวกับเรื่องของ รอยขีดข่วนต่างๆเนาะ น้องเขาก็จะทำให้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะวันที่26นะเราก็จะเดินทางไป จังหวัดเชียงใหม่นะ ไปพบกับทีมงานพรรคพวกกันคือคุณท่านรัชตะ นี่ก็เป็นเจ้าของบรรณาธิการเชียงใหม่ทอล์กภาคภาษาอังกฤษเป็นนักจัดรายการวิทยุแซบนิว แล้วก็รายการทีวีอีกหลายรายการนะ แกเป็นนักจัดรายการดังคนหนึ่ง จะไปคุยเรื่องงานนะของงานบ้านงานเมือง ต่างๆเหล่านี้นะครับ นะขอบคุณมากๆนะที่ทุกๆท่านได้เข้ามานะครับ แต่วันนี้นะฮะนี่มาเกริ่นให้ฟังแต่วันนี้เนี่ยจะมาสรุปให้ฟังนิดเดียวนะครับว่า หนึ่ง อยากจะให้รัฐบาลไทย พ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเนี่ย นะรวมทั้งพ่อแม่พี่น้องประชาชนกลุ่มชาติพันธุ์ทุกชาติพันธุ์ที่อยู่ในประเทศไทยท่านคือหนึ่งในคนไทยหนึ่งในพลัง นะที่จะปกป้องชาติปกป้องแผ่นดิน ผมอยากให้ดูอย่างนี้ครับว่า อย่าไว้ใจทางอย่าวางใจอันวาอิบราฮิม ผู้นำมาเลเซียนะครับ เพราะอะไรฮะ ผู้นำมาเลเซียพร้อมที่จะหักหลังไทยได้ตลอดเวลา นะครับเนื่องมาจาก มีส่วนได้ส่วนเสียอยู่กับเขมรบางสิ่งบางอย่าง เพราะฉะนั้นให้สังเกตตรงนี้ครับพี่น้อง ให้สังเกตว่าหนึ่ง นายอันวาอิบราฮิม ทำไมแต่งตั้งทักษิณชินวัตรเป็นที่ปรึกษา ในฐานะที่นายอันวาเป็นประธานอาเซียน นะครับ สอง นายทักษิณชินวัตรสนิทกับใครสนิทกับฮุนเซน ฮุนเซนคือใครผู้นำตัวจริงของเขมร นะครับ ทีนี้พอหลังจากที่เกิดการสู้รบกันเสร็จปุ๊บเนี่ยนะอันวาโดดเข้ามาเลยครับ โดดเข้ามาร่วมวงอย่างเต็มที่ และพยายามชี้แนะชี้นำบีบบังคับคนไทย นะพยายามเข้าข้างเขมรและบีบคนไทย โดยการวางแผนของเขาเองทั้งกลุ่ม ทั้งอันวาทั้งทักษิณและก็ ฮุนเซน ดังนั้น การที่เขาพาทูตทหารอะไรต่อมีอะไรที่เป็นคนของอันวาลงพื้นที่เนี่ย ก็พยายามที่จะส่งประเด็นครับส่งประเด็นเอียงเข้าข้างเขมรมาโดยตลอดแม้กระทั่งวันนี้ก็ตาม แต่เดชะบุญของประเทศไทย นะฮะทำให้กองทัพของมาเลเซียเอง นะครับที่เคยลงพื้นที่อะไรต่อมีอะไรเนี่ยเขาได้เห็นความเป็นจริงเขาไม่เข้าข้าง ดังนั้นการที่ฮุนเซนขอให้อันวานะครับเอาเครื่องบินรบ ไปลง ไป จอดในสนามบินหรือในประเทศเขมรเนี่ยนะ ปรากฏทาง กองทัพ อากาศของมาเลเซียไม่เห็นด้วย ไม่ดำเนินการ เมื่อไม่ดำเนินการก็ทำให้ ฮุนเซนไม่พอใจ ไม่พอใจก็ออกมาเปิดโปง บอกว่าเป็นมุสลิม ไปเปิดบ่อนการพนันได้อย่างไรเห็นไหม ไอ้ตัวนี้มันกัดไปหมด เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าณเวลานี้อย่าไว้วางใจ นะมาเลเซีย ถ้ามาเลเซียมีความจริงใจกับประเทศไทยจริงๆเนี่ย ปัญหา 3-4 ชายแดนภาคใต้มันจบไปนานแล้วครับ ไม่มีการที่จะมีการสู้รบไม่มีการที่จะ ออกมาก่อกวน สร้างเรื่องสร้างเหตุสร้างลักษณะการก่อการร้าย เพราะครั้งหนึ่งสมัยโจรจีนเนี่ยนะครับโจรจีนมาลายูเนี่ย มาเลเซียกลัวมาก เพราะโจรจีนรบเก่งนะจะยึด มาเลเซียหลายรัฐอยู่ โดยความกลัวตายโดยความกลัวที่จะเสียประเทศ เหมือนกับที่ว่าจะยึดของประเทศไทยเนี่ย ก็มาขอให้คนไทยเนี่ยนะทำการเจรจาแล้วก็ปราบปราม จนในที่สุดโจรจีนนะคอมมิวนิสต์หรือโจรจีนมาลายูเนี่ยนะก็ยุติวางอาวุธ โดยมีการแลกกันว่าโจรแขก ก็คือโจรมุสลิมเนี่ยนะฮะ โจรมาลายูเนี่ย ต้องวางอาวุธด้วย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่โจรจีนคอมมิวนิสต์วางอาวุธเรียบร้อยอยู่ในความสงบมาจนถึงวันนี้ โจรจีนไม่เคยวางอาวุธเลยไม่แตกต่างอะไรกับเขมรเห็นไหมฮะ เขมรเราบอกว่าเอายุติการวางอาวุธเพราะมันสู้เราไม่ได้มันกลัวจะพินาศชิบหายก็ยอม แต่ถามว่าเมื่อเราหยุดมันหยุดไหมฮะมันก่อกวนจากวันนั้นมาจนถึงวันนี้ นะครับขุดหลุมเอาแบกเอาระเบิดไปวางแล้วไปแหกตาบอกว่าไอ้เนี่ยตกมาจาก F16 มันก็ทำนะฮะ เอาม็อบออกมาทำลายลวดหนามเรามันก็ทำ ยิงปืนข่มขู่อย่างวันนี้มันก็ทำ เพราะฉะนั้นนะฮะ ข้อสังเกตของผมก็คือหนึ่งอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจมาเลเซีย อย่างไรก็ตามนะฮะมันกัดเราอยู่ตลอดเวลาไม่แตกต่างจากเขมรครับ นี่ประเด็นที่หนึ่งเลย ประการที่สองนะในส่วนของเขมรเนี่ย ต้องยกระดับมาตรการความเข้มข้นให้มากกว่านี้กองทัพภาคที่หนึ่งกองทัพเรือจะต้องแสดงสปิริตให้มากกว่านี้ครับ ตรงไหนปักปันไอ้ ปักไอ้หลักเขตได้ปักเลย สร้างกำแพงได้สร้างเลยครับ อย่าใส่ใจเขมร และข้อสำคัญต้องปิดด่านถาวรให้ตายอย่าแอบอย่าปล่อยให้คนไทยหัวใจเขมรส่งเสบียง เดี๋ยวนี้มีการแอบส่งกันนะฮะ เห็นไหม ไอ้ทหารไทยหัวใจทรยศก็มีพอสมควรเลย พวกนี้อัปรีจังไรมาก นอกจากไม่ปกป้องประเทศแล้วยังขายชาติอีก นี่แหละประเทศชาติมันชิบหายเพราะออกยาไงฮะ ออกยาจักรีนี่แหละตัวเหี้ยเลยตัวสำคัญ ดังนั้นวันนี้จึงมาบอกว่า 1 อย่าไว้ใจมาเลเซียอย่าไว้ใจอันวาโดยเด็ดขาดอะไรที่ไม่ต้องคุยก็ไม่ต้องคุยแล้วครับ JBC JB5 บ้าบออะไรเนี่ย เลิกคุยเลิกสนทนานะครับปิดตายด่านชายแดนไล่กลับทั้งหมดแล้วเช็คเลยว่า รายได้เงินทองของไอ้ฮุนเซนที่อยู่ในประเทศไทยมีกี่ที่ เพราะสร้างความเสียหายกับประเทศไทยเพราะฉะนั้นยึด ทรัพย์ได้เลยนะ แล้วต่อไปถ้ายังไม่หยุดไม่เลิก ก็ใช้เปิดยุทธการแบบ อิสราเอล นะครับ เนทันยาฮูไม่สนแล้วครับ มึงแบกปืนเดินผ่านชายแดนกูหน่อยเดียวกูเครื่องบินถล่มแม่งชิบหายไปป่วงหมด ขนาดบอกว่าเฮ้ยประเทศนั้นไม่เกี่ยวประเทศนี้ไม่เกี่ยว เป็นการละเมิด เนทันยาฮูไม่สนนะ ถือว่ามึงเป็นภัยต่อความต่อบ้านกูกูล่อแม่งเละเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเล่นแบบนี้ครับ ถามว่าถ้าเล่นแบบนี้ใคร จะมาขวางได้ผมถามหน่อย แล้วมีใครไปขวางอิสราเอลได้ไหมครับล่ะมีไหม อเมริกายังขวางไม่ได้เลย ได้แต่พูดแบะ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 อังกฤษฝรั่งเศส ก็พูดแบะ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 แทนที่จะนั่นเข้าข้างอีก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยนะผมฝากไว้ สำหรับวันนี้ว่า เรากำลังมีภัยรอบด้าน ภัยนั้นมาจากใคร มาจากนักการเมืองนักการเมืองปัจจุบันมาจากใครมาจากนายทุนมาจากอดีตข้าราชการ มาจากอดีตนัก ต้มตุ๋น อดีต นักทุจริตคอร์รัปชันในระดับจังหวัด เป็นกำนันบ้างผู้ใหญ่บ้านบ้างเป็นอบตอบจ.นายกนู่นนี่นั่นเป็นนายทุน นะครับเข้ามาเล่นการเมืองท้องถิ่นแล้วก้าวขึ้นมาเป็นสสนะแล้วก็ไปนำเอาข้าราชการที่มันเกษียณอายุราชการแล้วมีเงินมีทองอ้างว่ามีชื่อเสียงมีความรู้ความสามารถไม่ใช่พวกนี้เป็นข้าราชการก็แดกยัดหากัน วินาศสันตโรแล้ว นะครับแล้วก็ร่วมกับนายทุน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้เนี่ยประชาชนต้องคิดใหม่ทำใหม่ ถ้าประชาชน ทำกันเอง เลือกกันเอง ส่งเสริมกันเองเข้าไปนั่งในสภาเองเป็นรัฐบาลเอง ประชาชนก็จะแก้ไขปัญหาให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดี ดีกว่า ไปเลือกกลุ่มนายทุนพรรคนู่นนี่นั่นอย่างที่ผ่านมา และในอนาคตที่กำลังจะถึงนี้ ตรงนี้ผมเต่านินจาฝากไว้ครับ